โย สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel นะครับ แล้ววันนี้ผมก็กลับมาอีกคอนเทนต์หนึ่งสุดพิเศษมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนขอมา จะมาสอนเพื่อนๆเพิ่มผู้ติดตาม instagram แบบฟรี และง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะเพื่อนๆ โอเคฝากเพื่อนกด subscribe ให้ช่องแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี มาใหม่ล่าสุดวิธีนี้ทำยังไงง่ายๆ ดูจบคลิปนี้ทำได้แน่นอนครับเพื่อนๆไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกให้เพื่อนเข้าลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วไปเข้าในแอป Google ในโทรศัพท์แล้วนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหน้าตาลิงก์จะโผล่มาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปให้เพื่อนเลื่อนลงมาแล้วหาปุ่มว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ หลังจากนั้นให้ติ๊กเข้าไปในช่องนั้นเลยว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ พอโฆษณาเด้งให้เพื่อนๆกดปุ่มกลับทันทีเลยนะครับ กดปุ่มกลับทันทีให้มันกลับมาอยู่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ หลังจากที่มันมีติ๊กถูกอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะ กดปุ่มสีน้ำเงิน คลิก here to continue โฆษณาเด้งกดกลับทันทีนะครับ โฆษณาเด้งกดกลับทันทีนั้นเพื่อน แล้วก็กด continue โฆษณาเด้งกดกลับ กด continue โฆษณาเด้งกดกลับ กดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มันก็จะโผล่มาที่หน้านี้ หลังจากนั้นเพื่อนรอเขาดาวสิบวินาทีนั้นเพื่อน เห็นไหมครับ ผมแนะนำให้เพื่อนดูให้จบคลิปจะได้ทำได้แบบไม่มีปัญหานะเพื่อน โอเค เสร็จแล้วก็กด continue ปุ่มสีแดง แล้วก็กดปุ่มสีแดงอีกรอบ download link here นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะโผล่มาที่หน้านี้ ก็รอสิบวินาทีนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันเขาดาวอยู่นะครับ เพื่อนๆมีหลายคนทำผิดแล้วก็คอมเมนต์มาเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆผมแนะนำให้ดูให้จบก่อนแล้วค่อยๆทำนะครับ โอเค พอเหลือศูนย์ปุ๊บศูนย์วินาทีให้กดปุ่มสีเขียว get link นี่นะครับ โฆษณาเด้งกดกลับนะครับ ทีนี้มันก็จะโผล่มาที่หน้านี้แล้วเพื่อน มันก็จะโผล่มาที่หน้าปั๊มผู้ติดตาม instagram อันนี้ก็ทุกๆคลิปที่สอนก็จะเป็นลิงก์ใหม่หมดเลยนะ เป็นเว็บใหม่หมดเลย คนละเว็บกันหมดเลยนะเพื่อน โอเคมาถึงเว็บนี้นะ ขั้นตอนเพื่อนๆก็คงสงสัยว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูเลย เพื่อนอย่าลืมสับตะไคร้เปิดกระดิ่งไว้เลยนะเพื่อน นี่ก็เป็น ไอ จี ผมเองนะครับ ก็เป็น ไอ จี ที่ผมใช้อยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องไปสร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาก่อนอันนึงนะเพื่อนเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ นี่เลยผมก็สร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาแล้ว เพื่อจะนำไปเข้าสู่ระบบ ที่เมื่อกี้เป็นเว็บไซต์ที่ผมกำลังจะสอนอยู่นี่นะครับ ก็ไปสร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมานะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็สร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ แต่ทุกๆครั้งที่ปั๊มเสร็จต้องเปลี่ยนรหัสทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นตัว ไอ จี หลักเรามันจะปลอดภัยแน่นอน แล้วหลังจากนั้นให้ใครที่ตั้ง ไอ จี หลักของเราเป็นส่วนตัวอยู่ ให้ไปเปิดเป็นสาธารณะไว้ก่อนนะเพื่อนๆ จะได้เพิ่มผู้ติดตามได้นะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนหาปุ่มมุมบนขวามือที่มันเขียนว่า Login นี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย ปุ่มสีน้ำเงิน หลังจากนั้นเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้ ไอ จี ช่องด้านบน และกรอกรหัสผ่านช่องด้านล่าง เป็นของ ไอ จี ปลอมนะเพื่อนไม่ใช่ ไอ จี ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะ ให้นำ ไอ จี ปลอมเนี่ยมาเข้าสู่ระบบนี้นะครับ ไอ จี หลักเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ กรอกเสร็จก็กดปุ่มสีน้ำเงินล็อกอินอันนี้เลยนะเพื่อนๆ กดไปเลยมันก็จะเป็นหมุนๆอยู่แบบนี้นะ ขออภัยเพื่อนๆเมื่อกี้ผมผมพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะ ก็เราตรวจสอบนะครับ ชื่อผู้ใช้ ไอ จี ปลอม รหัสผ่านของ ไอ จี ปลอม แล้วก็กดล็อกอินสีน้ำเงินนี่เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆ มันจะหมุนอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมรับประกันว่าทำได้แน่นอนนะเพื่อนๆทำได้แน่นอน ขอให้ดูจบคลิปก็พอแล้วก็เพื่อนๆก็จะทำได้เองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะด้วยนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ โอเค พอมันหมุนเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาที่เออหน้าเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ให้เพื่อนซูมไปมุมบนซ้ายมือนะครับ จะมีปุ่มคำว่า send followers เป็นรูปหัวคนสัญลักษณ์บวกๆนี่นะครับ กดไปตรงนั้นเลยนะเพื่อนๆ หัวคนบวกๆนี่นะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีช่องให้เพื่อนใส่ username ก็คือชื่อผู้ใช้ของ ไอ จี ปลอมนั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ ชื่อผู้ใช้ของ ไอ จี ที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ ไอ จี ที่เรากำลังใช้งานที่เราต้องการจะเพิ่มฟอลให้กับตัวเองนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ที่จะมาสอนที่จะมาสาธิตนะครับ ผมจะทำกับ ไอ จี ผมเองก็จะเป็น ไอ จี นี้นะครับ ผมจะเปิดให้ดูก่อน โอเค แล้วกลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้ ไอ จี นั้นเข้าไปเลย ย้ำว่าไม่ต้องใช้รหัสผ่านของ ไอ จี จริงนะครับ ไอ จี เราไม่ต้องใช้รหัสผ่านดังนั้นปลอดภัยแน่นอนครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วพิมพ์ชื่อผู้ใช้ ไอ จี เสร็จ ก็ให้กดปุ่มสีเขียว Find User นะครับ ปุ่มสีเขียวอันนี้เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ รอสักครู่นะเพื่อน โอเค ทีนี้ก็ซูมมาตรงนี้เลยนะครับ ซูมมาในช่องนี้เลยครับ ให้ลบเลข สิบห้า และก็เปลี่ยนเป็นเลข หนึ่งร้อย นะครับ นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข หนึ่งร้อย นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จนั้นเพื่อน ก็กดปุ่ม start สีเขียวนี่เลยนะครับ กดปุ่มสีเขียวนี่เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเพื่อนจะสังเกตเห็นได้เลยว่า เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวเลขวิ่งอยู่เลยนะเพื่อน วิ่งอยู่นี่คืออะไร ก็คือผู้ติดตามกำลังเข้าทยอยเข้าสู่ ไอ จี เรา เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้เพื่อนดูเลย พิสูจน์กันเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปหลอกลวง และเป็นคลิปที่ทำได้จริงนะเพื่อน ไปดูกันเลยนะเพื่อนว่าผู้ติดตามเข้ามามากน้อยขนาดไหนไปดูกันเลย นี่เลยนะก็กลับมาที่ ไอ จี ผมเองเลยนะ มาที่หน้า ไอ จี ผมเลยนะครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆ สามสิบเก้า วินาทีที่ผ่านมา สี่สิบห้า วินาทีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผู้ติดตามที่เข้ามาจากการที่เพิ่งเพิ่มเมื่อกี้นี้เลย กับเว็บไซต์ฟรีที่ใช้ง่ายมากๆ เพื่อนๆใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเพื่อนๆก็ทำได้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆชอบถูกใจคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อนๆเห็นไหมผู้ติดตามเนี่ยเข้ามาจริงๆเลยนะครับ เอ่อผ่านมาไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยเพื่อนทำได้เยอะมากๆเลยนะผู้ติดตามเนี่ยเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับโอเคสำหรับสำหรับใครนะครับที่สนใจกำลังสนใจจะเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี นะครับปั๊ม follow ไอ จี เพิ่มยอดไลค์รูป ไอ จี นะครับยอดไลค์ของคลิปวิดีโอ Reels ไอ จี นะครับหรือเอ่อคือผมมีขายนะเพื่อนแล้วก็ราคาไม่แพงนะก็เป็นยอดไลค์ ไอ จี นะครับของรูปนะเอ่อของวิดีโอก็ได้นะครับเพิ่มยอดผู้ติดตาม ไอ จี นะครับใครเล่น TikTok อยู่แอป TikTok ผมก็มีขายนะก็จะเป็นยอดผู้ติดตาม TikTok ยอดไลค์ TikTok แล้วก็ยอดวิววิดีโอ TikTok นะเพื่อนยอดคนดูวิดีโอ TikTok นะครับใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ ไอ จี นี้เลยที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ D I M I T R I underscore หกสาม S ครับ ไอ จี ที่ขึ้นอยู่บนหน้านี้เลยนะเพื่อน inbox สอบถามมาข้อมูลได้นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็สอบถามมาคุยกันได้รายละเอียดนะครับว่าสนใจอย่างไรนะครับ ไอ จี TikTok นะครับย้ำนะครับ ไอ จี TikTok ยอดวิวนะครับยอดไลค์ยอดฟอลต่างๆนะครับนะครับมีขายอยู่นะเพื่อนก็ติดต่อมาได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะครับสำหรับคลิปที่สอนทุกๆคลิปย้ำว่าทำได้จริงนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากบางคนเปิดร้านต้องการยอดผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนะครับผมก็มีขายอยู่ให้เพื่อนๆชาวที่ตามจากช่อง YouTube เราได้ซื้อกันในราคาที่ไม่แพงเหมือนร้านอื่นๆนะครับก็ใครที่ต้องการจะทำฟรีๆทำสนุกๆก็ดูผมคลิปย้อนหลังไปได้ทุกคลิปเลยนะเพื่อนๆทำได้ทุกอันนะครับใครมีคำถามสำหรับคลิปนี้สามารถสอบถามมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนะครับแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญเลยนะเพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ลงถัดๆไปนะเพื่อนเป็นกำลังใจให้ช่องเราเพียงแค่นี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่ติดตามมานะครับและสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ